ทำไม ทำไม ทำไมที่อินเดียถึงปล่อยให้วัวอยู่เต็มถนน โดยที่ตำรวจหรือใครไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ก่อนที่จะฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ความเชื่อทางศาสนาค่ะ เพราะว่าวัวเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับศาสนาฮินดูนะคะ ซึ่งเป็นศาสนาหลักประจำชาติอินเดียค่ะ ข้อสองนะคะ คือมีกฎหมายคุ้มครองในการห้ามฆ่าวัวค่ะ และใครนะคะที่ทำร้ายวัวเนี่ยก็จะถือว่าผิดกฎหมายด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ การที่เราปล่อยวัวให้เดินตามถนนเป็นอิสระเนี่ยถือว่าเราได้บุญค่ะ หรอ สาธุ แต่ต้นเหตุนะคะที่ทำให้อินเดียเนี่ยมีวัวอยู่เต็มถนนเลย ต้นเหตุมันเกิดจากเกษตรกรของอินเดียค่ะ ที่ไม่สามารถเลี้ยงดูวัวได้นะคะ เลยทำให้วัวเนี่ยอยู่เต็มถนนไปหมดเลยนะคะ ซึ่งสิ่งตรงเนี้ยมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ ข้อเสียข้อแรกเลยเนี่ยการที่เรามีวัวอยู่เต็มถนนและไม่สามารถจะจัดการอะไรได้ คือถ้าเกิดพี่เขาอยากเดินเราก็ต้องปล่อยให้เดินเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุในท้องถนนอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะข้อสองค่ะ ปัญหาทางด้านสุขอนามัยค่ะ ที่เกิดจากมูลของวัว และขยะที่วัวสร้าง และเรื่องของวัวในอินเดียนะคะ ก็ลามไปถึงความขัดแย้งระหว่างคนฮินดูและมุสลิมในอินเดียด้วยค่ะ แต่จริงๆปัญหาเหล่านี้ทางรัฐบาลของอินเดียก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็มีมาตรการเหมือนกันค่ะ หนึ่ง คือมาตรการโคชาล่าค่ะ ที่เอาไว้พักพิงสำหรับวัวจรจัด สองนะคะ ก็มีโครงการไมโครชิปติดไว้ที่ตัววัวค่ะ เพื่อระบุตัวตนของเจ้าของ สามนะคะ บางพื้นที่เนี่ยมีเริ่มที่จะปรับแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรคนไหนที่เป็นเจ้าของวัว แล้วปล่อยให้วัวมาเดินตามท้องถนนแต่ถึงอย่างไรนะคะ ปัญหาเรื่องวัวในถนนของอินเดียเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเด็ดขาดค่ะ เนื่องจากนะคะแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกที่ก็ยังเชื่อในเรื่องของว่า
วัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดู
กับอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เลย ก็ทำให้เรื่องนี้ยังเป็นปัญหาสำหรับอินเดียอยู่นะคะ ยังไงนะคะ คนไทยอย่างเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้หาทางออกเรื่องนี้กันได้ไวๆนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ พอจะหายสงสัยไหมคะว่าทำไมวัวถึงอยู่เต็มถนนของอินเดีย หรือว่าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม หรือว่าได้รู้อะไรบางอย่าง insight มากกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ เย้